เอาละครับผม สองตัวเทพเฮ้ยเขาเริ่มแล้วนะครับเอาด้วยความไม่เสียเวลาครับไปกันเลยครับผมที่สนามอะไรก็ไม่รู้ฮะ
อ้าว สนามเอมิเรตสเตเดียมครับเอาไม่ใช่นะอันนี้ครับอาลีฟีนครับ
โอ้โห จังหวะนี้ครับ
เป็นทีมสีส้มอาลีฟีนเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
ครับผมไซเบอร์ครัชเชอร์ครับเก่งเจอเก่งครับเอาละครับเรามาดูกันว่าเมื่อทีมที่ชนะทั้งสองทีมมาเจอกันจะเป็นอย่างไรจังหวะนี้พี่ปุ้ยเราปอผ่านหน้าประตูอาริฟีนมาซ้ำไม่ทันครับจังหวะนี้พี่ปุ้ยกำลังจะสวนกลับบอลกำลังลอยมาพี่ปุ้ยครับขับรถมาทางซ้ายมือกระโดดโหม่งแต่ว่าครับไซเบอร์แคชเชอร์มาเก็บได้ ครับพิงเลดี้มาไหวไหมพิงเลดี้ก็มายังจดจดจ้องจ้องมองมองดูแต่ยังทำอะไรไม่ได้ฮะจังหวะนี้อ้าวแต่พี่ปุ้ยยิงลูกนี้
โอ้
เฉี่ยวเสาไปนิดเดียวครับผมโอ้โหยังไม่ได้ครับ
ย เติมมาจากแถวสองครับเก็บบอลได้หรือเปล่า
ครับผม
ยังเก็บบอลไม่ได้ไซเบอร์แคชเชอร์ฉกไปครับฉกไปยังไงครับปิงกูชู
พุ่ง speed มายิงลูกนี้แล้วโหม่งซ้ำน้ำไม่เข้ายิงเลยโอ้โห
โอ้อาลีฟีนครับซัดเต็มล้อซ้ายครับโอ้บอลเฉียวเสาออกไปจังหวะโต้กลับได้หรือเปล่าไซเบอร์แคชเชอร์สกัดโยนกลับมาได้อาลีฟีนนี่เปลี่ยนแผนนะครับ
ครับผม เปลี่ยนแผนนะครับตอนนี้ไม่มีใครขวางแล้วจังหวะนี้พี่ปุ้ยมาโอ้โหพี่ปุ้ยเก็บบอลครับบอลจังหวะนี้ลอยลอยล่องขึ้นไปอยู่ทางซ้ายครับรออยู่รออยู่ไซเบอร์แคชเชอร์ก็มาชนตุนกันติ้วจังหวะนี้พิงเลดี้มายิงลูกนี้ไกลแต่บอลชนคานซ้ำอีกทีไม่ได้ครับเป้าจังหวะนี้สวนกลับที่อาริฟีนอาริฟีนมาแล้ว speed แข่งกันอาริฟีนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับพี่
โอ้ โห สนุกจริงๆครับ
นี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สนุกโอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่สนุก
เปล่าเมื่อกี้มันขาดไปไง
อ๋อก็ยังก็สนุกเหมือนกันแต่ยังสนุก
จะสนุกเหมือนกันแต่มันย้ำมันย้ำกันเกินไปอะไรอย่างนี้มันจังหวะความสวนกลับอะไรอย่างนี้
อ๋อ เริ่มแล้วไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับเป็นทีมอาลีฟีนฮะ
ครับผม โอ้โห
ใช้ได้นี่สังเกตปกติเกมที่แล้วอาลีฟีนจะอยู่ที่เส้นเลย
ครับผม
ไม่ให้ประตู
ไม่ให้ประตูอันนี้คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนอ่าบุกแรกแล้วนะฮะ
บุกแรกเลย เอาแล้วครับมีการเปลี่ยนแผนกันมาครับไปดูไซเบอร์แคชเชอร์ครับจังหวะนี้เข้ามาอาลีฟีนพุ่งมาบอลกระเด้งกลับไปทางฝั่งทีมอาลีฟีนยังไงครับอยู่หน้าประตูคุกิอยู่ปิงเลดี้ว้าวจังหวะนี้ มาเก็บได้ครับลินเลิฟยังไงบอลมาหน้าประตูยิง
พี่ดีไม่ได้อาริฟีนสวนเอาแล้วครับโตกลับทันทีแล้วบอลไหลมาจะเข้าประตูหรือเปล่าบอลประตูอาริฟีนมารอแล้วมารอมารอ
โอ้โหอาลีฟีน รอจังหวะแล้วโดนมุมจังหวะนี้โอ้โหปิงกูชูสกัดได้ครับ
โอ้โห ครับผมแล้วจังหวะนี้ครับพี่ปุ้ยมาเก็บทันไหมพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยมาไม่ทันครับไฟเบอร์แคชเชอร์ขวางไว้แต่พี่พิงเลดี้พิงเลดี้มาเก็บได้อยู่ยังอยู่ในเขตของตัวเอง ผลขีดไหลยังอาริฟีนยิงสวนไซเบอร์แคชเชอร์ยิงแต่บอลไหลผ่านหน้าประตูพี่ปุ้ยเก็บทันแล้วพี่ปุ้ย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 เก็บ speed ครับแต่จะเอาเอาบอลไปด้วยไม่ได้ฮะ
เอาละว่าวันนี้บอลกระเด้งมาครับแล้วปิงกูชูครับปิงเลดี้ประคองบอลมาครับบอลมาที่ทางด้านอุ้ยฟีฟ่าทาเกียนส่งเข้ากลางแล้วมีคนรออยู่ตรงกลางหรือเปล่าไปไหนปิงเลดี้
ไม่มีใครซ้ำเลยครับพี่โอ้โหจังหวะนี้อาริฟีนสวนกลับทันทีครับ
ไม่มาตามนัดครับ
speed บอลมาอยู่ทางเขตโทษแล้วพี่ปุ้ยพลาดพิงเลดี้ก็พลาดอาริฟีนยิงลูกนี้ไป speed ทันไซเบอร์แคชเชอร์ยิงออกขวาไปไม่เข้าประตูซ้ำอีกทีไม่โดนครับผมพิงเลดี้เก็บบอลกระดอนกับไอ้คนกระเด็นกระดอนอยู่กับอาริฟีนฮะ
เอาละครับแล้วก็วันนี้บอลกลับมาทางฝ่ายของทางฝั่งของปิงกูชูครับได้บอลตรงเข้ากลางลินเลิฟโอ้โหอย่างฟีนสกัดไม่ได้ทันครับ
โอ้โหอาริฟีนกระโดดเหินเวหามาเลยแล้วยังไงเตะเบาๆบอลไหลเอื่อยเกี่ยวซ้ายวิ่งมายิงอีกที ยังไม่ได้ประตูครับผมชันชนเสาตามหรือเปล่าแคชเชอร์ไซเบอร์แคทไซเบอร์ยิงผ่านประตูพี่อาริฟินมาซ้ำไม่ทันครับผมโอ้โห
ผู้ชนเสา เอาละครับจังหวะนี้ต้องประคองบอลขึ้นมาครับแล้วสปีดมาลูกเดียว
อาจารย์นี้ฟีฟ่าสวนกลับไม่มีใครสวนแล้วโอ้โหอาริฟีนมาสกัด
มาจากไหนนะครับเนี่ย
สปีดมาตัดบอลครับผมหน้าโมโหจริงๆอ้าวระหว่างพลาดคู่ครับอาริฟีนก็ว่าวพิงเลดี้พิงเลดี้มาเก็บได้ทันครับจังหวะนี้พี่ปุ้ยยิงขึ้นฟ้าบอลย้อยมาจะเข้าประตูหรือเปล่า
อาลีฟินก็ เอาละครับได้ลุ้นได้ลุ้น
เด้งเด้งเอื่อยๆหน้าประตูพิงเลดี้เตรียมมงมงไม่โดนครับผมพี่ปุ้ยยิงก็ออกขวาอีกโอ้โห
โอ้โหหมงไม่โดน ตัด มันมันมันเดือดจริงๆครับคู่นี้ครับไซเบอร์แคชเชอร์ครับพยายามประคองบอลสวนก็ได้แข่งขึ้นมาแต่ก็ไม่มีอาลีฟินไปไปอยู่ที่แนวรับนะฮะตอนนี้
ครับผมอ่าตอนนี้พิงไออาริฟีนครับยิงขึ้นมา พิงเลดี้เข้าไปเก็บได้แต่เก็บไม่พ้นครับจังหวะนี้ไซเบอร์แคชเชอร์เตรียมตีเสมอแล้วแล้วก็ยังไงอาริฟีนเรียบร้อยครับผมโอ้โห
อาลีฟินครับ
ไม่ได้ตีเสมอครับผมทิ้งห่างเป็น สองศูนย์
อยู่ที่หน้าปากประตูอย่างนี้สบายเลยนะ
ดูครับผมพิงเลดี้จะเข้ามาไม่ทันครับพี่ปุ้ยก็ไม่ทันจังหวะอาริฟีนที่โอ้โหแตะเบาๆหน้าประตูเลยครับผม
น่าจะเป็นประตูที่ง่ายที่สุดในชีวิตเขาลูกหนึ่งนะฮะลูกนี้
ครับผมยิงเส้นอยู่ข้างหน้าเลยฮะ
สองต่อศูนย์แล้วครับทีมอาลีฟีนครับ
โอ้ต้องบอกว่ามีแต่คนบอกว่าอาริฟีนโหดสัตว์ครับผม
เอาละครับ จริงครับคือขู่ลงคลิปขู่ไว้ตั้งแต่แรกๆครับตอนนี้
ครับผมพี่อาริฟีนโหดสัตว์จริงครับผม สองศูนย์ ไปแล้วครับพี่ปุ้ยจังหวะนี้ครับพี่ปุ้ยยิงสวนมาแล้วยังไงไม่มีใครแตะหรือเปล่าชนเสา ไม่มีใครเก็บได้อาริฟีนสวนกลับทันทีครับอาริฟีน speed บอลมาโล่งๆเลยโล่งๆเลยพี่ปุ้ยจะขวางพี่ปุ้ยขวางไม่ทันยิงสวนกลับมาบอลแต่ยังไม่เข้าประตูครับ
แล้วดูดิครับ แล้วโอ้ ย ไซเบอร์แคชเชอร์เคลียร์ได้ไหมยังเคลียร์ได้ครับเคลียร์ได้อาลีฟินกลับไปเฝ้าโกครับจังหวะนี้ไซเบอร์แคชเชอร์มาเองปิงเลดี้
เอาดิครับผมโอ้โห สามศูนย์
เมื่อกี้พยายามจะสกัดนะครับสำหรับปิงเลดี้
ใช่ครับผมคือสกัดแล้วไม่อยู่ครับไซเบอร์แคชเชอร์เลยยิงไกลจากครึ่งสนามครับบอลค่อยๆไหลพี่ปุ้ยก็มาช่วยให้มันไปไวขึ้นครับผมคือจะสกัดแหละแต่พลาด
เรียบร้อยเลยครับ
สามศูนย์ครับพี่
ยังเป็นเกมแรกครับยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีเวลามันบีบเหลือเกินนะ
ครับผมเวลามันบีบครับพี่ปุ้ยยังมีโอกาสต้องต้อง
ต้องรีบครับต้องรีบ
คือต้องแบบต้องเข้าแล้วตอนนี้ลูกนี้ พิงเลดี้ครับจะวิ่งมาเก็บบอลอาริฟินแทงหนีออกมาครับไม่มีใครขวางพี่ปุ้ยยิงสวนมาไปทางนู้นเลยไม่มีใครอยู่
เอาละครับ
ขับรถมาดักไว้ครับไซเบอร์แคชเชอร์ไซเบอร์แคชเชอร์โยนมา เอื่อยๆเข้าประตูไว้นิดเดียวครับผมเด้งมา อาริฟีนรอครับอาริฟีนจะซ้ำอาริฟีนแทงออกมาไม่ได้ครับพิงเลดี้พิงเลดี้เก็บบอลไซเบอร์แคชเชอร์ไซเบอร์แคชเชอร์ล้อมอยู่ครับแล้วก็ตัดได้ครับไซเบอร์แคชเชอร์คลองบอลมาเรียกไงต่อไซเบอร์แคชเชอร์จะเป็น สี่ศูนย์ ไหมไซเบอร์แคชเชอร์ปล่อยบอลไหลออกไปครับผมเก็บไม่ทันครับ speed ไปไม่ทัน
เอาละครับ
จังหวะนี้มาพิงเลดี้สวนกลับผมฟีฟ่าอาเกียนพี่ปุ้ยเราพี่ปุ้ยไปไม่ทันครับอาริฟีนมาไวกว่าจริงๆครับผม
สักหนึ่งลูก เอาละครับแล้ว
อาจจะเป็นไซเบอร์แคชเชอร์ยิงลูกนี้หน้าประตูไหลเอื่อยๆไปครับไม่ได้ยังไงยังอยู่ยังอยู่กับไซเบอร์แคชเชอร์ครับกับเก็บ
โอ้โห
สี่ศูนย์ หรือตี สามหนึ่งฮะ
แล้วสาม
สอง
หนึ่งเรียบร้อยครับแมตช์แรกครับเป็นทีมอาลีฟีนเอาชนะไปได้ก่อนสามต่อศูนย์ครับสกอร์
หนึ่ง ครับผมตะกี้มีคนบอกว่ามึงเอาแชมป์ไปจากที่
โหดอย่างนี้
ถ้าโหดอย่างนี้ครับผม
อาลีฟีนครับมัน
โอ้โหพี่ปุ้ยจะเลียนแบบโปเตโต้ไว้ด้วยนะคะคืออะไรครับเลียนแบบโปเตโต้นี่คือจะเล่นมุกใช่ไหม
อืม <laughs> คือจ่ายเขายิงอะไรอย่างนี้เหรอ
โอ้ โห
จ่ายเขายิง
ครับผม
อ่าเนี่ยแหละครับ
โอ้โห มันกว่าบอลจริงอีก
เกมแรกครับ
มันกว่าบอลจริงอีก
เพราะมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
ครับผมมันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงหลายๆคนมันมีจังหวะว่าวมันมีจังหวะอะไรทุกอย่างเลยฮะ
นี่แหละครับถ้าได้ดูการแข่งขันให้มันสะใจนะครับวันนี้ยังไปซื้อทันครับทีวี
ครับผม
แอล จีโอ
แอล จีโอ
แอล อี ดี ทีวีสี่ดี
แอล อีดี ทีวี
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นหก
สี่เค กับสี่ดีเลย
หกสิบห้านิ้วหรือจะเป็นรุ่นที่เล็กกว่ายังไงก็แล้วแต่ครับแต่ความคมชัดของทีวีเครื่องนี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าบาดตาบาดใจแน่นอนครับ
แล้วก็บอกได้เลยครับว่าถ้ามาตั้งอยู่ในห้องเบลอย่างนี้แล้วแล้วก็
ครับผมไม่คืนครับผมบอกแทนที แอล จี เลยบอกว่าตอนแรกคือจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งทีมงานมาขนหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ไม่ล็อกบ้านเรียบร้อยแล้ว
ดู ดูปากเบลนะครับ
ไม่คืนครับ ขออนุญาตครับไม่คืนครับผมติดใจกับความชัดไปแล้วอ้าวเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
จะเป็นโอกาสของพี่ฟีฟ่าที่จะตีตื้น
ที่จะตีเสมอ
หรือถ้าอาริฟีชนะแมตช์นี้โอ้แค่จะการันตีความเข้าชิงเลย
อ่าว่าว่าจะเข้าไปชิงที่หนึ่งพรุ่งนี้แน่นอน
ครับผมและด้วยฟอร์มแบบนี้ครับอย่างที่อาริฟีนครับดูสกอร์ครับสองประตู
อ่าครับแต่
จากการยิงสามครั้งนะครับเข้าสองส่วนไซเบอร์แคชเชอร์ครับผมยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งโอ้โห
นะครับบางคนถามมาว่าเฮ้ยนี่อยู่ที่ไหนกันนี่ที่นี่ไม่ใช่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแต่เราพากันอยู่ในห้อง
ครับผมที่นี่ ครับผม
ห้องนอนของเบลขอบสนามนะครับ
ครับผมนี่คือห้องนอนของผมนะครับต้องขอบคุณมากๆนะขอบคุณ Twitch นะครับขอบคุณ แอล จี OLED ที วี นะครับที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นให้ผมได้มานั่งพากย์ดูพี่เอกเล่นดูอาริฟีนดูพี่แว่นดูพี่ปุ้ยฟีฟ่าทาเกรดและก็ได้นั่งพากย์สดๆกับพี่ยุ่นแห่ง Twitch เนี่ยโคตรมันเลยพี่เอ้ย
มันเป็นอย่างถ้าอยากให้มีอะไรแบบนี้อีกนะครับ
ครับผมง่ายๆครับ
ก็ ไลค์แชร์แล้วก็
ไลค์แชร์
follow
ครับผม follow ขอบสนามไว้เพราะเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมมีแข่งเกมหรือจะมี
ขอบสนามไว้ด้วย
cast เกมส่วนตัวเองในอนาคตเนี่ยมาอีกนิดเดียวเนี่ยจะมาแล้วนะครับหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้อ้าว
อืม แล้ว
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับเราไปชมเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับจังหวะนี้ยังไงไซเบอร์แคชเชอร์วิ่งมาไม่ได้ครับขับรถมาไม่ถึงจะวิ่ง
เอาละครับแล้วจังหวะนี้พุ่งสวนมาครับทางด้านอาริฟีนจังหวะโอกาสดีครับอาริฟีนพุ่งชนจังหวะนี้ว่าวครับไม่โดนถึงเลยที่มาเก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วโอ้โหเติมเติมมาบอลย้อยมาชนคานครับโอ้ยเจ็บปวด
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่ครับแต่ลูกนี้ไม่มีใครไปเก็บต่อ
ยังไงครับเป็นจังหวะเคาน์เตอร์
พิงเลดี้สวนกลับมาทันทีครับอาริฟีน speed มารอดักหน้าประตูตัวเองครับโอ้โหนี่ครับความเป็นความใช่ครับวินัยเขาสุดยอดจริงมาขวางหรือเปล่าโอ้ย
มีความมีวินัยนะ โอ้ โหลูกนี้นี่เริ่มมาจากข้างหลัง
โอ้โหฟีฟ่าท้าเกรียนของเราครับพี่ปุ้ยดูครับพี่ปุ้ยเรามาจากไหนเนี่ยพี่ปุ้ย
แล้วดูพิงกันนี่โยนแบบโอ้โห
พี่ปุ้ย speed มาแล้วกระโดดหรือเปล่ากระโดดนิดนึงโมงหน้าประตูแต่อาริฟีนก็ผ่านแต่ไม่ทันครับช้าไปหน่อยเดียวครับผม
โอ้โหแล้วจังหวะ จังหวะบอลตกจริงๆอาริฟินก็ถือว่ามีวินัยแล้วกลับมารับ
มีวินัยแล้วแต่กลับมาไม่ทันครับผม
แต่ปุ้ยนี่ speed มาจากวิ่งสี่ร้อยเมตรมา
ไวกว่าครับผมโอ้โหเอาล่ะครับผม
หนึ่งศูนย์มันจริง
ฟีฟ่าท้าเกรียนขึ้นนำนะครับมีโอกาสตีไข่แตกตีตื้นขึ้นมานะฮะ
อืม
จังหวะนี้ครับอาริฟีนคลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่ไซเบอร์แคชเชอร์มาเก็บบอล ส่งย้อยมาไม่มีใครมาเก็บเลย และก็ครับพี่ปุ้ยเรามายิงโอ้โหเจออาริฟีนครับผม
เอานั้น เลิฟครับ เกมนี้ถ้า
บอมครับ
เหมือนกับว่าทีมอาริฟีนจะเน้นรับเป็นพิเศษนะครับรอบนี้นะแต่ว่าแต่ดูครับว่าจะรับได้ไหมเพราะว่าโดนไปหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับผมโดนไปหนึ่งแล้วต้องบุกแล้วล่ะครับจังหวะนี้อาริฟีนตีเข้ามาเรียบร้อยครับผมโอ้โหพูดไม่ได้เลยนะพูดพอระหาฝีมือไม่ได้เลยยิงทันทีครับผมอาริฟีน
โล่งๆโอ้โห บอล อืม แล้วดูลูกนี้มันถูกกิกมาจังหวะดีจริงๆครับ
ครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหบอลเข้าประตูแล้ว speed มายิงแบบจ่อๆเน้นๆครับผม
โอ้โห ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้อาริฟีน
โอ้โห
สบายครับตอนคือคือคือพูดตรงไม่มีความกดดันอะไรเลยเขาเล่นแบบ
ไม่มีความกดดันเล่นแบบชิวๆเลยครับผม
เออ
ระเบียบวินัยดีครับบุกก็ดีรับก็ได้นะฮะมีคนเฝ้าประตูตลอดไซเบอร์แคชเชอร์ครับ
เอาละครับ ยังไงครับ
กระโดดมงขึ้นมาบอลลงมาตรงกลางครับปิงเลดี้เก็บบอลอาริฟีนมงว่าว
เอาละครับปุ้ยต้องทำเกมครับปุ้ย
ครับผมพี่ปุ้ยเราพี่ปุ้ยเราไปรอครับอ้าวไซเบอร์แคชเชอร์ยิงมาพี่ปุ้ยตัดบอลได้แล้วยิงสวนทีลูกนี้เอื่อยๆแต่อาริฟีนบอมออกไปความ
ดูครับ แล้วตามมาเก็บเองจังหวะนี้โอ้โห
อุ้ยยังไม่แม่นครับผม
เฉียวไปครับ
ยิงลูกนี้ชนคานตามไหมตามไหมพี่อาริฟีนตามไหมยิงลูกนี้ตามอีกทีโดนปัดได้โอ้โห
โอ้โห อาริฟีนมาครับ โอ้โหแล้วสกัดไปได้ครับ
ปัดจริงๆครับแบบนี้
ปิงเลดี้ครับ
ไซเบอร์แคชเชอร์จะบ้วนมาซ้ำนะว่าวอีกทีแต่พี่ปุ้ยสวนกลับยิงลูกนี้บอลไหลเลยเข้าไปทำไมทำไมอาริฟีน
ปิงเลดี้ เอาแล้วเป็นจังหวะนี้เริ่มยิงกลางสนามแล้ว โอ้โห
อาริฟีนพยายามแล้วพยายามสุดๆแล้ว
เนี่ยจังหวะที่อาริฟีนที่มันคือโอกาสดีที่จะได้ประตูครับแล้วก็เนี่ยครับทำได้อีกครั้งครับยิงขึ้นสนามเลย
ครับผมนี่ครับ ยิงขึ้นสนามเลยครับ speed
อาริฟีนมาครับไม่ทันครับดู
ไม่ทันของเราแล้วครับผม
สองต่อหนึ่งครับขึ้นนำอีกครั้งครับทีมฟีฟ่าท้าเกียรติ
ต้องบอกว่าเหมือนพี่ปุ้ยจะจับทางอาริฟีนได้แล้วนะว่าจะเป็นสไตล์ไหนนะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้ครับ
เออ อืม
ขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วฮะ
เอาแล้วครับดูกันต่อครับว่าจะปิดสกอร์จะยิงย้ำชัยชนะได้หรือเปล่าครับเพื่อตีเสมอนะ
ได้หรือเปล่าครับผมอ้าวจังหวะนี้พี่ปุ้ยเรายิงติดไซเบอร์แคชเชอร์เตรียมขวางอาริฟีนเห็นไหมครับพี่ปุ้ยไออาริฟีนเรามายืนขวางหน้าประตูรอแล้วและอาริฟีนเราเก็บบอลครับเก็บ
ปิง
speed ก่อนบอลย้อยลงมาอาริฟีนแทงออกไปครับไปฝั่งนั้นแล้วโอ้โหพี่ปุ้ยเราสกัดได้ยังไงต่อ
ปิงเลดี้ครับ
ปิงเลดี้มาสกัดเอามงพลาดไซเบอร์แคชเชอร์มงออกไปทางซ้ายจะตีเสมอได้หรือเปล่า
เอ้าว้าว จังหวะส่งเข้ากลางส่งเข้ากลาง
เอาแล้วพี่ปุ้ยขวางแล้ว ไซเบอร์แคชเชอร์ปีขวางอาริฟีนอาริฟีนอาริฟีนมงไม่ได้ครับบอลผ่านไปหน้าประตูยังหน้าประตูอีกทียิงยิงเรียบร้อยครับผมพี่ปุ้ยเราไม่ทันครับผมผ่านไปนิดเดียวแล้วเลี้ยวกลับมาเซฟไม่ได้ฮะ
โอ้ ย ยังยังกุกอยู่ยังกุกโอ้ ถ้าจังหวะนี้เข้าจะสวยมากเนี่ยอาริฟีนพุ่งมาจากหลังยังไม่โดนครับ
ใช่ ดูครับอาริฟีนจังหวะกุกขิกหลายรอบครับแต่
แล้วเคลียร์ไม่ขาดเนี่ย
ไม่ขาด
แล้วเรียบร้อย
และจังหวะที่พี่ปุ้ยเนี่ยยังเขาเรียกอะไรเอารถไปเล่นอยู่บนขื่ออยู่เลย
โอ้โหสองศูนย์
ลงมาเซฟไม่ทัน
สองสองสองเท่าครับตอนนี้สกอร์ครับ
ครับผม สองเท่าแล้วฮะ
สูสีจริง
จบแบบนี้ไม่ได้นะครับผมจะต้องต่อเวลาอยู่ดียังไงก็ต้องหาผู้ชนะครับแต่จังหวะนี้พิงเลดี้พิงเลดี้จะยิงแล้วหรือเปล่าอาริฟีนอ้าว เฮ้ย
เราเรียบร้อย
เฮ้ยเรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นอาริฟีนครับ
ไม่ไม่เข้าใจกันครับต้องเคลียร์
เกิดอะไรขึ้นกับอาริฟีนครับดูครับจังหวะนี้ พี่ปุ้ยเราเหมือนแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แล้วแล้วไซเคิลไซเบอร์แคชเชอร์เสียหลักครับ
ไซเบอร์แคชเชอร์เนี่ยจะไปดันจะไปดุนจะไปดุนบอลออก
พุ่งเข้าโก เออ
แต่เสียจังหวะนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้พี่ปุ้ยเข้าไปลุยยิงเรียบร้อยเลยครับสามสอง
แต่นิ่มๆครับตอนนี้นะ
เอาครับโหเป็นเกมแรกเลยนะที่มีการตีเสมอเกิดขึ้นนะฮะเพราะปกติเกมสองศูนย์แม่งสองเกมติดแล้ว
ใช่ครับยิงกันไปยิงกันมา ตอนนี้เป็น สามสอง ครับทีมปุ้ยฟีฟ่าท้าเกียรติครับขึ้นนำครับ
อ่าจังหวะนี้อ้าว
บอลมาหน้าประตูลาลิปินมาแถวสองครับสองแถว
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยิงเข้าไปง่ายๆครับลูกนี้
ดูครับผมอารีฟี speed มาจาก ประตูของตัวเองครับวิ่งพุ่งเข้ามาชนอย่างโป้งครับโอ้โห
คือ
ใครเซฟได้ก็บ้าแล้วฮะ
คือก็มองข้างหลังฮะถ้าเซฟแล้วมือขาดนะครับโอ้ไม่ไหวล้อเลอะกระจายแน่นอนสามสาม
ครับผม ครับผม พอการไกลครับผมคู่นี้สุดยอดสุดยอดจริงเอามาถึงยิงเลยแล้วไม่เข้าครับผมไซเบอร์แคชเชอร์ตามอีกทีเรียบร้อยครับพี่
โอ้โห พี่ขึ้นมาทำเป็นครั้งแรกครับโอ้โห
ขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับผมโอ้โหดูครับจังหวะนี้ไซเบอร์แคชเชอร์ยิงไปก่อนครับเด้งชนเสาอีกทีและซ้ำครับผม
นี่นี่เป็นการ นี่ถือเป็นการโซโล่ฮะ
ครับผมพิงเลดี้นี่เขาเรียกว่าไม่ทันเกมครับจังหวะนี้ครับเข้าไปเซฟเข้าไปสกัดไม่ทัน
โอ้นี่ครับ เป็นการ ขึ้นนำครั้งแรกของทีมอาริฟีในแมตช์นี้นะฮะ
โอ้โห
ตีเสมอตีเสมอมาตลอดโจนพลิกขึ้นนำได้ครับแล้วยังไงไซเบอร์แคชเชอร์สกัดออกมาได้ครับต้องดูครับว่าทีมปุ้ยจะตีตื้นกลับมาได้หรือเปล่าเวลายังมีครับอีกสองนาที
จังหวะนี้ครับพี่ปุ้ยเราสกัดหน้าประตูนะพี่ปุ้ยเรา
ต้องอย่าพลาดนะครับต้องอย่าพลาด
อย่าพลาดนะไซเบอร์แคชเชอร์ครับไซเบอร์แคชเชอร์ไปช้อนยังมีเวลาครับไซเบอร์แคชเชอร์ไปช้อนแต่จังหวะนี้โดนสกัดแล้วพี่ปุ้ยเรากำลังลุยครับพี่ปุ้ยสวนกลับมา speed บอลโอ้โหไวมากเลยได้ไหมบอลมันอยู่หน้าประตูรอมงไซเบอร์แคชเชอร์มาขวางไว้ได้ครับผมโอ้โหเป็นไงครับ
เอาละครับ
เกมรับอ่าจังหวะนี้พี่ปุ้ยเก็บบอลคืนแล้วยังไงอาริฟีน
ไป
สวนมาเคลียร์ยาวครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ยาวครับ ไปเล่นฝั่งนู้นครับไปเล่นไกลๆ
อ้าวอ้าวจังหวะนี้ไซเบอร์แคชเชอร์ซ้ำไม่ได้อาริฟีนยิง
อาริฟินโอ้โห เหมือนจับวางอ่ะ
จับวางครับผมถ้าเป็นภาษาฟุตบอลนี่คือ Ronaldo เลยฮะ
ดูดูดู
นี่ครับส่งเข้ากลางวางเต็มข้อล่อเต็มล้อ โอ้โห
โอ้โหแล้วเข้าสามเหลี่ยมแบบ
สามเหลี่ยมครับผม
ขึ้นมาเป็นห้าสามครับแล้วก็โอ้โหเวลาเหลือนาทีครึ่งฮะ
โอ้โหสบายแล้วครับ
ยังยังยังไงครับต้องรีบตีเสมอต้องรีบยิงให้เร็วที่สุดครับสำหรับทีมฟีฟ่าท้าเกียน
ครับผม โอ้โห
นำมาตลอดครับตอนนี้กำลังจะโดน
อาริฟิน อาริฟินจะปิดกล่องนั่นอีกสักเม็ดนี่น่าจะปิดกล่องเลยครับอ้าวจังหวะนี้หน้าประตูอาริฟินซ้ำไซเบอร์แคชเชอร์ยังไงคุกคิงมาดูเรียบร้อยครับพี่
คุกกิ๊กอยู่ อย่างนี้มันไม่มีทางพลาดได้เลย
มันไม่มีทางพลาดเลยเพราะว่าถ้าเราวนคือผมสังเกตถ้าสมมติว่าผู้ผู้รักษาประตูเลยไปแล้วอ่ะไม่มีทางจะวนกลับมาปัดได้แล้วเพราะถ้าปัดยังไงบอลก็เด้งเข้าไปอยู่ดี
เออเนี่ยครับจังหวะของสองคนนี้ครับขึ้นนำเป็นหกสามครับดู
โอ้โห ครับผม
นิ่งๆเลยครับ แล้วเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับกำลังจะชนะไปสองศูนย์ครับมันเร็วมากเลยทุกแมตช์
โอ้โห ใช่ครับผมมันไวมากเลยครับเนี่ย
เอาละครับมาดูครับว่าจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าครับแฟนๆพี่ปุ้ยฟีฟ่าท้าเกียนครับกับแฟนพิงเลดี้
ครับผม เอ้า จังหวะนี้ครับอาริฟีนสวนกลับครับ speed แข่งกันมาพิงเลดี้ไม่ทันพี่ปุ้ยสวนไว้แล้วอาริฟีนยิงติดไซเบอร์แคชเชอร์ซ้ำไม่ได้ครับผมเก็บบอลได้ยังไงต่อยังไงต่อไซเบอร์แคชเชอร์พลาดครับพี่ปุ้ยเราพี่ปุ้ยเราตีลังกาบอลมาเก็บบอลอยู่ตรงกลางสนามยังไปไหนไม่ได้ครับ
โอ้โหสกัดไม่ได้ เอาละครับเป็นปุ้ยปุ้ยบอกขอ ไซเบอร์ ไซเบอร์มาเก็บไว้ได้ครับอาริฟีนสกัดทิ้งยาวขึ้นมาแล้วพยายามจะสวนกลับโต้กลับหลุดเดียวมา พยายามจะสกัดครับปุ้ยปุ้ยฟีฟ่าท้าเกียนแล้ว โอ้โหจังหวะนี้
เรียบร้อยครับพี่โอ้โหจังหวะนี้ยิงแบบว่าเลียดเข้ามาเบียดเสาซ้ายนะครับดูครับ
คือลูกนี้ไม่ต้องใช้ความแรงนะแต่ใช้ความแม่น
ครับผมเขารอให้พี่ปุ้ยพลาดก่อนพอพี่ปุ้ยพลาดปุ๊บเขาใช้เท้าตูดสองตูดครับสองคันเลยสะบัดยิงครับผมเจ็ดประตูต่อสามพี่
จากสูสีกันมานะ
จากสูสีกลายเป็นที่มันหลุดตอนช่วงสุดท้ายนะครับ
เจ็ดต่อสามแล้วครับกำลังจะเก็บชัยชนะแมตช์ที่สองของตัวเองฮะ
โอ้โห แล้วก็น่าจะเข้าไปนอนรอชิงกระดิกเท้าเลยนะพี่
โอ้นี่ครับเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้ ยังมีแข่งต่อนะทีมมาริฟีนแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปพักก่อน
ครับ เอาตัวไปพักกันล่ะอ่ะตอนนี้อาลีฟินดูครับโอ้โหสวนไม่ได้ครับ
นะครับ ถ้าโดนเมื่อกี้เป็นเรื่องอีกเหมือนกันนะ
ครับ
เอาละครับ
ไซเบอร์แคชเชอร์กำลังสวนกลับจังหวะนี้ครับพี่ปุ้ยเรายิงมา
เอา
เด้งกระดอนทำอะไรกันไม่ได้
รอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่
พี่ปุ้ย
นี่ครับ
สกอร์มันยังห่างจังหวะนี้อารีฟินสวนกลับทันที
ไม่แม่นนะจังหวะนี้
speed บอลมา แล้วยังไงพิงเลพิงเลดี้ครับยิงโอ้โหยิงไม่ตรงนะครับพิงเลดี้
ยังไงครับ อาริฟีนมาสกัดบอลได้จังหวะนี้บอลจะช็อปมาแล้วไซเบอร์แคชเชอร์เก็บบอลหน้าประตูตัวเองเอ้าล้มลื่น ลื่นแล้วนี่โอ้ย
เรียบร้อยครับผมหมดเวลาเจ็ดประตูต่อสาม เป็นเกมที่สองของอารีฟีนที่เก็บชนะฟีฟ่าคาสเรียนไป
โอ้ สองศูนย์แล้วก็สองศูนย์
สองศูนย์สองศูนย์ จริงๆ
อันนี้เหมือนจะนิ่มๆแล้วเข้าไปรอชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้สำหรับอาริฟีน
ครับผม เรียกได้ว่าพี่อารีฟีนดูครับผมยิงห้าประตูต่อยิงห้า
ยิงห้าแอสซิสต์หนึ่ง
ยิงห้าแอสซิสต์หนึ่ง
ไซเบอร์แคชเชอร์นี่ก็ผมว่าไม่เขาไปไต้หวันก็ไม่ได้เอาเที่ยว
ครับผมเพราะว่าเขาเล่นแต่เกมมากกว่านะฮะ ดูจากการแข่งขันครับผมยิงสองแอสซิสต์สองโอ้
โอ้จริงครับโหจริง
ต้องยอมรับเลยครับส่วนทีมพี่ปุ้ยเนี่ยพี่ปุ้ยเหมือนแบกทีมเลยนะฮะยิงไปสามประตูคนเดียวเซฟสองยิงอีกสอง
ครับ
ส่วน
เนี่ยครับ
โอ้โห
ก็แล้วปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลดี้น่าจะแบบคือความอึดผู้หญิงจะไม่เท่าผู้ชาย
ความอึด ใช่อาจจะทำให้หลุดเลย
นะครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสไปพักเกมนึงหรือเปล่านะสำหรับคู่นี้คู่ต่อไปเป็นใครครับคู่ต่อไป
อ่ะลองดู คู่ต่อไป
เอาเลยครับ
พี่ปุ้ยโคตรแบกเลย
หลังแอน
ไม่อย่างอย่างนั้นสิอย่าว่าอย่างนั้นสิเขาก็ถือว่าเล่นด้วยกันเนาะ
ไม่แต่ตัวเบาปิ๊งปิ๊งร้อยหนึ่งสี่แปดเนี่ย
อ่า
เบามากสบายนะครับ
<laughs> โคตรโหดอ่ะ
จังหวะนี้นะเดี๋ยวเราคู่ต่อไปเดี๋ยวเราบอกก่อนว่าคู่ต่อไปจะเป็นการเจอกันระหว่างทางทางด้านของทีมฮาร์ล็อกเกอร์
ครับผม
เจอกับทีมพี่แว่น
โอ้โห
นะครับแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวต้องติดต่อพี่แว่นดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเขาถึงไหนเลยกลับถึงบ้านเรียงพี่แว่น
อ่าว่า งั้นครับขอพักสักครู่หนึ่งครับโทรหาพี่แว่นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมแมตช์ต่อไปฮาร์ล็อกเกอร์เจอทีมพี่แว่นครับ
ครับผม ครับผม
ครู่เดียวครับ